ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้วันนี้มีองค์พ่อจตุคามรามเทพอีกแล้วนะครับ มาให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นรุ่นที่ สร้าง ยุคหลังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ค่อนข้างจะเป็นรุ่นที่สวยระดับต้นๆของวงการจตุคามกันเลยนะครับ เป็นรุ่น ชื่อรุ่นก็คือ รุ่น อภิปัญญามหาเศรษฐีนะครับ เป็น พุทธศิลป์ของผู้ออกแบบก็จะเป็น ของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เป็น องค์เนื้อผงนะครับ ที่ผมมาให้ชมวันนี้นะครับ มีทั้งหมดสามเนื้อนะครับ มีเนื้อขาวเนื้อดำแล้วก็เนื้อเหลืองนะครับ จัดสร้างเนี่ย มีการสร้างเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าผม ดูจากข้อมูลการจัดสร้างนะครับ ทั้งสามเนื้อเนี่ยเป็นพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก เนื้อผงพิมพ์เล็กนะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ มีหลายๆเนื้อ เนื้อก้นครกก็มีนะครับ แล้วก็มีทาทองด้วยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก เดี๋ยวผมวัดให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ จะได้ดูเผื่อเพื่อนเพื่อนๆเจอนะครับ ประมาณ สามจุดห้า นะครับ เซนติเมตร ความหนาก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด มิล นะครับ เป็นรุ่นที่ สวยงามรุ่นหนึ่งเลย ครับต้นแบบขององค์พ่อเนี่ยก็มาจากรูป วาดของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ
ชื่อรูปผู้ปลดทุกข์มีสุขนะครับ เป็นรูปที่สวยงามมาก
ครับที่เอาไม้เพื่อนๆชมก็จะมีสามเนื้อนะครับ มีทั้งเนื้อขาวนะครับ แล้วก็มีเนื้อดำนะครับ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนิดนึง เนื้อดำ โอเค หยิบยากนิดนึง นะครับ องค์พระก็เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีดำอันนี้นะครับ ด้านล่างจะตอกโค้ดเหมือนกันหมดทุกองค์นะครับ อย่างนี้นะฮะ กดโค้ดแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นรูปองค์พ่อนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น รูปนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็น เป็นรุ่นที่ค่อนข้างสวย สวยมากๆเลยกัน เพราะเป็น เป็นพุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านอาจารย์นะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเนื้อ เนื้อน้ำตาลอีกนะครับ เนื้อน้ำตาลอีกองค์หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยววันไหนผมเอาพิมพ์ใหญ่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมมีเกือบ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 ครบในส่วนของเนื้อผงนะครับ แกะยากจัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อน้ำตาล นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเนื้อน้ำตาลเนี่ยสวยสุดนะครับ จะมีเนื้อกรรมการมันปูนะครับ ผมไม่ได้เช่าไว้นะครับ หาเช่ายากมากก็เลยไม่ได้เช่านะครับ ดู ดูความละเอียดขององค์พระนะครับ สวยมาก ครับดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่โค้ดนะครับ ชัดเจนข้างล่าง นะครับ ครับผม นะครับ มีพิธีการปลุกเสก อยู่ในช่วงเดือน พฤษภานะครับ ถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับสามวาระ นะครับ อันนี้เป็น รุ่น องค์พ่อจตุคามที่ค่อนข้างจะ มีพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นรุ่นที่สวยนะครับ เป็นรุ่นที่สวยมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เป็นยุคหลังนะครับ นี่ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผม เอาพิมพ์อื่นมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาพิมพ์เล็กมาก่อนเนื้อผงนะครับถ้าจะเช่านะครับที่สมบูรณ์แบบก็คือจะเป็นชุดกล่องแบบนี้นะครับ และก็จะมี กล่องที่เป็น เป็นซองกระดาษมาให้ด้วยแบบนี้นะครับผม นะครับ โดยที่บางท่านก็จะได้ลายเซ็นของท่านอาจารย์ มาด้วย แต่ผมไม่มีนะครับ ที่ผมซื้อมาเช่ามาไม่มีนะครับผม อันนี้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ฝาก ให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามนิดนึงนะกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ